สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้เราก็มาแนะนำมือใหม่นะครับ ว่าทำอาหาร ถ้วยถาดอาหารเองราคาประหยัดนะครับ อันนี้เป็นราคาถ้วยที่ว่าเราซื้อมานะครับ ใบละสิบห้าบาทนะครับ สังเกตได้เลยว่าเราเอาใส่ปุ๊บใส่เมื่อวานนะครับ ใส่เมื่อวานปุ๊บเนี่ยเขาจะลากไปปิดหน้ารูเขาหมดครับถ้าใส่อาหารเขาก็จะเล่นเต็มนะครับถ้าใส่เยอะนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ประดิษฐ์ ประดิษฐ์เองโดยที่ว่า เราใช้ ท่อยิงหินนะครับ ที่ท่อวงส้วมเรานะครับนะ มาตัดนะครับ ความยาวเจ็ดเซนนะครับ เท่ากับขนาดถาดอาหารนี่แหละครับ นี่ครับ ตัดเจ็ดเซนเอวัดเจ็ดเซนเจ็ดเซนเจ็ดเซนไว้นะครับ พอเราตัดปุ๊บมันก็จะได้เป็นไม้อย่างนี้นะครับนะครับ เอาไว้ใส่อาหารนะครับ ช่วยลดต้นทุนได้นะครับ เราต้องเอาลวดมัดด้วยนะครับ นะครับลวดมัดไว้อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มัดมันก็จะลากไปอย่างนั้นนะครับ นะครับมันก็ลากไปเล่นในนู่น จะทำให้เรา อ่า ให้อาหารยากนะครับ ต้องได้เอา เปิดกรงแล้วก็ลากมา ได้ลากกันทุกวันนะครับ ถ้าไม่เอาลวดมัดอะไรเงี้ยครับ นะครับ ต้องเอาลวดมัดให้แน่นๆนะครับ ลวดก็ต้องลวดลวดแบบหนานะครับ ลวดสีดำนี่กัดขาดสบายนะครับ ลวดมัด เหล็กสีดำนี่กัดออกสบายนะครับ นะครับ อันนี้เราก็เลี้ยง อันนี้แบบแยกคลอดนะครับคลอดเดี่ยวตัวเมียอยู่ข้างในนะครับ ตัวเมียข้างใน อันนี้เรา พักตัวผู้ ขุนให้ไซโลรอส่งนะครับ ตัวไหนที่มันดุอะไรอย่างเงี้ย เอาให้มันเขามาปรับสภาพนะครับ ส่วนบ่อนู้นก็เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งครับ ทดลองเลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่ง ฝั่งนู้นยังไม่ได้ใส่นะครับ ยังกำลังทดลองอยู่กำลังปรับปรุงอยู่ครับ เพราะว่า ถาดอาหารยังไม่ได้เอาลงหมดนะครับกำลังตัดเพิ่มนะครับ ตัดก็เอาลูกหมูตัดนะครับ ลูกหมูตัด ตัดกระเบื้องนะครับนะครับ แผ่นตัดกระเบื้องนะครับ ตัดเนี่ยครับ นะครับ ใช้ตัดนะครับ นี่เราเดี๋ยวให้ช่างเขาตัดนะครับ ก็วัดอย่างเงี้ยเอาเศษกระดาษเศษอะไรวัด ขีดขีดขีดไว้แล้วก็ตัดทีเดียวนะครับ นะครับฟาร์มเราก็ใช้แบบ นวัตกรรมใหม่นะครับนะครับ ไม่มี ที่ไหนในโลกแน่นอนนะครับ หนูคอนโดไซส์ขนาดนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดห้องนะครับ มีทั้งห้อง หนึ่งเมตรคูณหกสิบนะครับ ที่สามารถเลี้ยงหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามได้ หรือเป็นห้องขุนก็ได้นะครับ แล้วก็ห้องพวกนี้ก็เป็นขนาด กว้างห้าสิบ ยาวหกสิบนะครับ ก็คือว่าแผ่นเรียบ แผ่นเรียบอ่าเมตรยี่สิบเราตัดครึ่งนะครับนะครับ นะครับตัดครึ่งมาใส่นะครับ ก็แผ่นด้านบนเราก็ติดฉนวนกันความร้อนหมดนะครับนะครับผม ระบบน้ำก็เดินอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ใช้ลูกลอยตัดอัตโนมัตินะครับทั้งหมดนะครับ ในฟาร์มนู่นในนี้ก็หุ้มฉนวนหมดนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นหลังคามันต่ำนะครับ เป็นสังกะสีแล้วมันอมความร้อนนะครับ นะครับ ก็ใส่ฉนวนกันความร้อนไปก็ ดีขึ้นเยอะครับไอ้พวกนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็หุ้มฉนวนกันความร้อนเหมือนกัน ฝั่งนี้ไม่ใส่เพราะว่ามันกระเบื้องนะครับ มันไม่อมความร้อนไม่ดูดความร้อนนะครับ แล้วก็ ความสูงมันได้อากาศมันโฟอยู่นะครับ หนูไม่ร้อนนะครับนะครับ ก็ใส่แต่ฝั่งนู้นนะครับนะครับผม ส่วนบ่อพวกนี้ก็เหมือนกันครับบ่อพวกนี้ เมื่อก่อนโดนแดดครับโดนแดด ก็หุ้มทั้งข้างนอกข้างใน อุณหภูมิลดลงเป็นหนึ่งถึงสององศาเลยครับก็ทดสอบดูแล้วก็ จากอุณหภูมิภายนอกสามสิบแปด เช็คอุณหภูมิภายในอยู่ที่ประมาณสามสิบหกนะครับที่ผมเคยเช็คดูนะ นะครับใครอยากลองไปทำใช้กันก็ไม่ห่วงสูตรนะครับแต่ว่าขอให้เครดิตกันนิดนึง <laughs> นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ฝั่งนู้นไม่ได้ใส่เพราะว่ายังไม่ใส่เพราะว่ามันไม่โดนแดดนะครับตอนนั้นนะครับ อันนี้ใส่ทั้งฝาทั้งหุ้มด้วยนะครับ ครับ หลังคงหลังคาเราทำใหม่หมดนะครับเมื่อก่อนโดนแดดส่องครับ อันนี้ก็หุ้มหมดนะครับตรงนี้นะครับ ไฟก็ใช้เป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับมีรีโมทเปิดนะครับแต่ขี้เกียจเปิดมาเปิดทุกวันก็เดี๋ยวว่าจะใส่ timer นะครับ สั่ง timer มาแล้วนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไฟ อยู่ได้ ตั้งแต่ ทดลองดูนะครับสปอตไลท์ขนาดนี้นะครับ ขนาด ประมาณเปิดประมาณห้าหกโมงเย็นนะครับ ไปหมดอีกทีประมาณตีสามตีสามกว่านะครับ สบายครับนะครับ สนใจอยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ไม่ซื้อไม่ว่ากันปรึกษาได้ฟรีนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแค่นี้สวัสดีครับ